โอเค ตอนนี้เรากำลังซื้อตั๋วนะครับ ขึ้นรถรางไปบนภูเขานางฟ้า นี่รถรางแบบนี้ นะครับ ก็จะทำเป็นเหมือนรถหัวจักรของรถไฟไอน้ำนะครับ แล้วก็ มีที่นั่ง เออ นะ ก็เป็นรถรางกันแหละนะ แต่ทำเป็นดีไซน์แบบนี้ก็สวยงามนะครับ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนเขากัน ว่าจะสวยงามอย่างที่คิดไหม แต่เท่าที่ ฟังจาก หัวหน้าทัวร์นะฮะเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเนื่องด้วยว่ามันเป็น มันเป็นฤดูกาลช่วงหนึ่งที่แต่ก่อนเนี่ยมันมีหิมะตก แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยตกแล้ว นะพอมันไม่ค่อยตกมันก็เลย ก็เป็นเหมือนเราไปดูทุ่งหญ้ากว้างๆแบบนี้เออนะประมาณนี้ประมาณนี้ นะก็มีการ มีกิจกรรม activity ต่างๆนะเห็นไหมแต่สมัยก่อนเนี่ยมันมีหิมะตกเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมีหิมะตกตรงนู้นเออนะมีหิมะตกอยู่นะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันว่าเป็นอย่างไร ไม่เป็นไร ตอนนี้เราอยู่บนรถรางแล้ว แล้วก็ โอ้ข้างนอกก็ดูจะหนาวนิดนึง กี่องศานะสามองศา น้ำตาจะไหล เออนะแต่ไม่มีหิมะนะครับนะที่อุทยานเขานางฟ้าไม่มีหิมะ เนาะแต่ก็ได้ความหนาวใครอยากชอบหนาวหนาวอย่างผมเนี่ยชุ่มฉ่ำเลยชุ่มฉ่ำเลยรู้สึกแบบเออนะค่อยมาถึงเมืองจีนหน่อยเออ นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนที่ หลังจากลงรถรางแล้วนะครับว่าจะเป็นอย่างไรอืม โอเคตอนนี้เราลงจากรถรางมาแล้วครับแล้วก็กำลังจะเดินไปที่ บริเวณเขาเหมือนว่าเป็นบริเวณสำหรับถ่ายรูปโดยตรงนะ ถ้า ถ้าเดินไปถึงเนี่ยผมมองว่ามันจะเหมือนภูกระดึงบ้านเราไหมเนี่ย <laughs> ลานภูกระดึงนะเออนะเดี๋ยวลองดู เดินไปเดินไป ทุ่งหญ้าอยู่ตรงนู้นอ่ะจริงด้วยนะเพราะแต่ก่อนมันเป็นลานสกีนะช่วงที่หิมะตกตกแต่นี่มันไม่ตกมาสองสามปีแล้วนะครับ อืม ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณที่เป็นจุดถ่ายรูปจริงๆแล้วครับถ้าดูจากบรรยากาศทั้งหมดแล้วเนี่ยโดยรวมเนี่ยผมมองว่า จุดนี้ในสมัยก่อนแน่นอนแล้วล่ะน่าจะเป็นลานสกีนะครับแล้วก็ เนื่องด้วยปัจจุบันนะครับมัน หิมะไม่ตกมา สองสาม ปีแล้วนั่นอัลปาก้า เขาเลี้ยงอัลปาก้านะไอตัวขาวๆนั่นนะเออนะ เปียบงอมองเห็นอยู่อ๋อข้างในนั้นมีอัลปาก้าเดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูกัน นะครับนะแล้วก็ตรงนี้เป็นมินิมาร์ทเดี๋ยวเราเข้าไปดูมินิมาร์ทก่อนเผื่อมีของขาย ไปได้ โอเค หลังจากที่เดินมาอากาศหนาวๆนะ ต้องบอกว่าหนาวด้วยวันนี้สามองศานะเมื่อกี้ นะครับสามองศาแล้วก็เลยมาดูมันจะเป็นร้านขายเกี่ยวกับเหมือนกับอุด้งเนาะคล้ายๆอุด้งนะครับ แต่ว่าเป็นหม่าล่า เออนะไหนลองชิมสิอร่อยไหม เออ เยี่ยม <laughs> นะโอเค thank you thank you <laughs> โอเคนะก็เป็นเหมือนหม่าล่าไหนดูซิเขาจะขายเป็นไม้ไม้นะไม้หนึ่งอย่างเงี้ยไอ้พวกสาลงสาหร่ายอย่างเงี้ยก็ไม้ละสามหยวนนะครับแต่ถ้าเป็นไม้อย่างนี้พวกลูกชิ้นจะตกประมาณไม้ละหกหยวนนะครับนะแล้วก็ถ้าเป็นพวกแบบทอดทอดมีเต้าฟุงเต้าฟู่อะไรพวกเนี้ยนะก็ ใครอยากมาดูก็ลองมาดูนี่ราคาอยู่ตรงนี้เออ นะใครใครอ่านภาษาจีนเองก็เป็นนะแต่ถ้าใครอ่านไม่ออกวิธีง่ายๆแบบไกด์เครื่องบินก็คือ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็เปิดเครื่องคิดเลขซะ <laughs> นะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเปิดเครื่องคิดเลขซะเดี๋ยวให้แม่ค้าเขากดว่าราคาเท่าไหร่แค่นั้นเองไม่ต้องไปพูดเยอะครับนะคนเราเครื่องคิดเลขเขาก็รู้แล้วว่ามันคือการเสียเงินนะครับนี่นี่อ๋อร้านนี้มีหม่าล่าเป็นไม้ไม้ด้วย อ่าเป็นหม่าล่าเป็นไม้ไม้อันนี้ต้นตลับเลยนะ ใครบอกว่า <laughs> สวัสดีครับนะคนจีนพูดภาษาไทยน่ารักนะครับนะก็ใครบอกว่า เมืองมาฉงชิ่งนะมาถึงฉงชิ่งต้องกินให้ได้เลยคือหม่าล่านะครับเพราะว่ามันเป็นต้นตำรับของการเกิดเลยนะสำหรับหม่าล่านี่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 
นี่นี่นี่
<laughs> นะแม่ค้าสวยเชียวนะครับนะก็ส่วนใหญ่เขาจะเน้นเป็นเนื้อนะครับถ้าใครชอบทานเนื้อเนี่ยก็คงจะได้ ลิ้มรสหม่าล่าเนื้อนี่นี่เห็นไหมนี่ เนื้อเป็นแท่งๆอย่างนี้เลยแข็งๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วเขาก็จะเอามาย่างแล้วก็ทาพริกหม่าล่าสูตรต้นตำรับนะนี่ เห็นไหมครับนะก็จะเป็นสูตรต้นตำรับเลยสำหรับหม่าล่าใครอยากจะมาเรียนเชิญอ่ะดูราคาดูราคา นี่อ่าประมาณเริ่มโอ้โหนะครับเริ่มที่สามหยวนแพงสุดที่สี่สิบหยวนก็จะเป็นเกี่ยวกับสเต็กนะครับนะเป็นเนื้อย่างนะครับแล้วก็ลงสเต็กเป็นชิ้นใหญ่นะก็อ่ะลองดูใครชอบแบบไหนเนาะแต่ผมไม่ทานเนื้อนะต้องขอบายร้านนี้ตอนแรกว่าจะเข้ามา มีแต่เนื้อไม่มีหมูเลย
เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะซื้อของร้อนๆกินแก้หนาว
ไปเดินกันต่อ <laughs> นะนะก็เป็นข้าวโพดปิ้ง ตกอันละยี่สิบห้าหยวนก็คูณด้วยห้าบาทเอ่อห้าห้า
อันละห้าหยวน
อ๋อละห้าหยวนอันละห้าหยวนเอออันละห้าหยวนเออนะก็ตกยี่สิบห้าบาทนะเกือบให้ยี่สิบห้าหยวนละอันละห้าหยวนนะครับแล้วก็ตกยี่สิบห้าบาทบ้านเรากินแก้หนาวได้เห็นไหม เออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอได้กินอะไรร้อนๆหน่อยมันก็จะมีความสุขขึ้นนะครับที่นี่พอหลังจากลงรถรางมานะครับเขาก็จะมีขายแบบนี้แหละพวกปิ้งๆย่างๆ อันเนี้ยจะเป็นแป้งแป้งแป้งแล้วก็เอาไปปิ้งปิ้งมีหมูข้างในน้อยหนึ่ง
นะครับ หรืออันนี้ เต้าหู้นะครับ เป็นเต้าหู้บ้านเราแล้วก็เอามาย่างนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนไส้กรอกแต่เป็น เป็นเป็นเป็นเนื้อนะ ใครไม่ทานเนื้อพวกนี้ก็จะอันตรายหน่อยนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอร่อยแค่ไหน ไม่น่าจะมีรสชาติแปลกอะไรนักมาย เออ
บรรยากาศ
อ๋อโอเค บรรยากาศตอนนี้นะครับ ก็ลงมามันจะเงียบๆนะวันนี้นะครับ เงียบๆไปหน่อยนึงนะ แต่ก็จะมีร้านขายเนื้อเห็นไหมมีเนื้อเนื้อแขวนไว้เป็นชิ้นๆ เดี๋ยวเราไปดูร้านเนื้อใกล้ๆ เออนะไปเดี๋ยวเราไปดูร้านเนื้อกันแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปนอนพักกันที่เมืองฉงชิ่งนะครับ ซึ่งเป็นหัวเมืองใหญ่ในสี่เมืองใหญ่ของประเทศจีนนะครับ ที่ฉงชิ่งเนี่ยวันนี้เราไปอัปเดตกันว่ามีอะไรใหม่ๆสวยๆบ้าง เดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นครับ